สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro 75 ดูดวงชะตาไพ่ยิปซีเป็นการดูดวงให้กับชาวลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ประจำเดือนกันยายน 2564 เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็เป็นเพื่อนที่จะมาคอยแนะนำให้เป็นกัลยาณมิตรให้คำแนะนำที่ดีต่อกันอันไหนดีไหนใช่เก็บไปใช้เป็นกำลังใจถ้าไม่ดีไม่ใช่ปล่อยผ่านไปค่ะ มาเริ่มต้นกันค่ะว่าเดือนกันยายน 2564 นี้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีดวงชะตาเป็นเช่นไรบ้าง มาดูที่ไพ่ตัวตนกันก่อนเลยค่ะ ไพ่ตัวตนบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษค่อนข้างที่จะมีความกังวล มีความสับสน และก็มีความวุ่นวายใจอยู่บ้างนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจในเรื่องของความคิด มีเรื่องที่ต้องคิดหลายอย่างกังวลใจหลายเรื่องเหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง ที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเหมือน จะรับมือไม่ไหว จะรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างที่จะกังวลใจกับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว และยังหาทางแก้ไม่ได้ มันกังวลใจและลังเลเหมือนมันมีอะไรที่ใหญ่เกินตัวทำให้รู้สึกว่าจะทำสิ่งนั้นไม่สำเร็จ แต่โดยจริงๆแล้วน่ะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่คุณคิดขึ้นเองหรือเปล่า โดยจริงๆแล้วตัวคุณเองน่ะยังมีพลังและมีกำลังใจที่จะทำอะไรด้วยตัวคุณเองได้ แล้วคุณยังมีเพื่อนคู่คิดที่ดีที่คอยประคองกันอยู่ แต่เพียงแต่ในปัญหาต่างๆน่ะคุณอาจจะคิดว่ามันใหญ่โตเกินไปเลยทำให้คุณมีความกังวลมากเป็นพิเศษ ระวังความคิดนิดนึงค่ะ สิ่งดีๆมันยังมีอยู่นะคะ ถ้าคุณลองตั้งสติให้ดีแล้วคุณจะรู้ว่าปัญหาอะไรต่างๆที่มันใหญ่โตน่ะจริงๆแล้วมันแก้ไขได้ด้วยการที่คุณมีสติและรอบคอบ และคุณจะผ่านสิ่งนั้นไปได้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าไพ่หน้าที่การงานจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนนี้นะคะ ไพ่หน้าที่การงานที่ค่อนข้างจะบอกว่าตัวคุณน่ะทำงานหนักจนต้องการอยากจะพักแล้วค่ะ ด้วยความที่รู้สึกว่างานมันหนักและอุปสรรคมันเยอะ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่คุณทำอะปัญหามารอบด้านและอุปสรรคมันจำกัดขอบเขตทำให้คุณรู้สึกว่าทำอะไรได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทำอะไรได้ก็ไม่ได้ดั่งใจ แต่จริงๆแล้วมันยังมีสิ่งที่คุณคิดไว้อะ คุณอยากจะทำหลายๆอย่างมากเลยแต่คุณคิดไว้แล้วแต่ยังทำไม่ได้ค่อยๆตรึกตรองก่อนค่ะอย่าคิดมากจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าหรือกลายเป็นคนที่กังวลเกินเหตุไปนะคะในเรื่องความคิดของคุณหน้าที่การงานของคุณเป็นคนที่คิดหนักคิดเยอะปัญหาเยอะก็ยิ่งคิดเยอะแต่แทนที่คุณจะใช้เวลากับการคิดปัญหาหนักๆคุณมาตั้งสติแล้วก็คิดว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นงานอะไรที่มันยังไม่ได้แก้คุณค่อยๆมาแก้ดีกว่าค่ะอย่าไปคิดล่วงหน้าจนเกินเหตุเกินไปเลยค่ะปัญหาอุปสรรคมันมีจริงแต่ว่าตัวคุณน่ะก็สามารถสู้ได้ขอให้คุณพักก่อนตั้งสติพักเอาแรงแล้วคุณจะรู้ว่าปัญหาที่คุณมีน่ะมันมีทางออกที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเองและคุณมีพลังมากพอ ที่คุณจะแก้ไขมันได้ค่ะ ค่อยๆตั้งสตินะคะ แล้วชีวิตคุณจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคในหน้าที่การงานที่เกิดขึ้นได้ ปัญหาอุปสรรคมันจะมาทั้งเรื่องทั้งรอบด้านอะ ทั้งเรื่องที่ผู้ใหญ่กดดันคุณ ทั้งเรื่องที่ตัวคุณเองกดดันตัวเอง อยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จดั่งใจให้รวดเร็ว แต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้ คุณก็ต้องตั้งสตินะคะ พักผ่อนแล้วดูก่อนว่าอันไหนที่ควรจะเริ่มทำก่อนทำหลัง และคุณจะมีทางออกนะคะ ตั้งสติค่ะ ปัญหาทุกอย่างมีทางออก คิดให้ดีให้รอบคอบ และคุณจะแก้ไขมันได้ค่ะ มาดูกันที่เรื่องการเงินบ้างค่ะว่าเดือนกันยานี้จะเป็นอย่างไร เรื่องการเงินนี้ปัญหาหนี้สินของคุณจะหมดไปหรือเปล่าคะ หรือปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันเป็นหนี้สินหรืออะไรที่มันยุ่งยากอ่ะ มันจะกำลังจะหมดไป กำลังจะแก้ไขได้หรือเปล่า หรือกำลังจะมีใครเข้ามาช่วยคุณประคองคุณให้คุณผ่านอุปสรรคหนี้สินนั้นได้ หรือในอีกมุมหนึ่งคุณอาจจะได้คุยเจรจากับใครเพื่อให้มันรู้จบสิ้นบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเรื่องหนี้สินหรือเรื่องอะไรที่ คุณกำลังตกลงกันอยู่อะว่าคุณจะ หาเงินวิธีไหน หรือคุณจะ ใช้หนี้กันแบบไหน หรือคุณจะลงทุนอะไรเนี่ย คุณกำลังรู้สึกว่าตัวคุณเองจะต้องจบปัญหาในเดือนกันยายนเนี้ย แล้วคุณจะมีทางออกในเรื่องของการเงินในเดือนกันยายนนี้ค่ะว่าคุณจะไปทางไหนดี เพราะว่าคุณจะมีคนประคองคุณอยู่เสมอนะคะ ในเรื่องการเงินถึงมันเหมือนแบบว่าจะมีแบบต้องใช้แบบไฟลนก้นเลยก็จริง หรือแบบต้องใช้เงินเยอะเลยเป็นพิเศษเลยก็จริง แต่ว่าคุณจะหาเงินได้ทัน แล้วคุณจะแก้ไขมันให้เสร็จได้ แล้วคุณจะมีรู้สึกว่ามันมีพลังและศักยภาพในการที่ตัวคุณเองจะหาเงินได้ทันเวลาที่คุณจะต้องใช้ ปัญหาหนี้สินหรือปัญหาต่างๆที่มันทำให้คุณต้องเดือดร้อนใจ มันจะจบลงในเดือนกันยายนนี้แล้วนะคะ ตั้งสติค่ะ แล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยดี คุณจะมีคนประคองช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ คุณยังโชคดีค่ะ การเงินของคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีในเดือนกันยายนนี้นะคะ มาดูความรักครอบครัวกันบ้างค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ความรักครอบครัวตอนนี้กำลังสดใสค่ะ แต่คุณอย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปนะคะ ความรักครอบครัวของคุณน่ะไปกันด้วยดีเลยแหละ คุณมีคนเคียงข้างแล้วก็เป็นคู่คิด เป็นผู้ที่นำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดี แล้วคุณจะมีชีวิตที่สดใส ความรักคุณอบอุ่นสบายใจดีค่ะในเดือนกันยาเนี้ย แต่คุณอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อย่าคิดว่าอยากทำอะไรตามใจตัวเองเกินไป มันจะทำให้เสียเรื่อง ทำให้รู้สึกขัดใจกันไปเปล่าๆ มีอะไรก็ประคองกันค่ะ ค่อยๆประคองกันไปและปรึกษากันไป หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกัน ความรักของคุณยังดีมากเลยค่ะ มาดูค่ะว่าไพ่เตือนให้ระวังอะไรกันบ้างนะคะ ไพ่ให้เตือนให้ระวังอย่าใจร้อน อย่าละเลยปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น อย่าทิ้งขว้าง ละเลย อย่ามองข้ามคนรอบตัวคุณ ตั้งสติก่อน อย่าเอาแต่ใจ อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดในเดือนนี้ คุณอย่าใช้อารมณ์ค่ะ แล้วปัญหาทุกอย่างที่คุณมีเนี่ย มันจะแก้ไขได้อย่างสบายเลยค่ะ คุณอย่าทิ้งคนที่เขาห่วงใยคุณ คนที่อยู่ข้างคุณ เขาคอยเคียงข้างคุณ คอยให้คำปรึกษาคุณฟังกันนะคะ อย่าเอาแต่ใจตัวเอง อย่าทำให้ตัวเองคิดอะไรก็จะใช้อารมณ์ อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดค่ะ เพราะถ้าคุณใช้อารมณ์จะเกิดผลกระทบกับคนรอบข้างคุณไปด้วย คุณต้องตั้งสตินะคะ ปัญหามันมีทุกคนนะคะ แต่ว่าคุณต้องแก้ด้วยการตั้งสติและรอบคอบ และปรึกษาฟังเสียงของคนรอบข้างของคุณบ้าง แล้วสิ่งต่างๆจะทำให้คุณผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดี และอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นคุณจะแก้ไขไปด้วยดี อย่าใช้อารมณ์ค่ะ ไพ่เตือนว่าคุณอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาด แล้วคุณจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ มาดูค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือมีตัวช่วยบ้างอะไรไหม จะมีตัวช่วยค่ะ คุณจะมีข่าวดี เหมือนจะมีคนเข้ามาให้ ข่าวอะไรกับคุณสักอย่างอะ แต่ว่ามันเป็นข่าวดีอะ ดูแล้วเนี่ยเป็นข่าวดีเหมือนจะมีคนนำโชคมาให้คุณหรือเปล่า หรือเขาจะบอกข่าวดีจากทางไกลอะไรกับคุณหรือเปล่า ทำให้คุณรู้สึกมีความกระชุ่มกระชวยขึ้นน่ะ มีความรู้สึกสดชื่นน่ะ มีความรู้สึกสบายใจขึ้น จากอะไรที่หนักๆที่ปัญหาที่คุณทุกข์ๆอะ เหมือนคุณกำลังรอคอยอยู่อะ แต่ในสุดท้ายคุณจะได้รับข่าวดีค่ะ ผลที่คุณทำงานหนัก ยุ่งยากหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย อึดอัดมากเลย ในที่สุดคุณจะได้รับข่าวดี เหมือนคุณจะมีโชค หรือมีสิ่งอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณ ทำให้คุณมีความสบายใจขึ้นในช่วงเดือนกันยาเนี้ยปลายๆเดือนนะคะ คุณจะต้องได้รับข่าวดีแล้วจะมีคนเข้ามาเหมือนคอยบอกในสิ่งดีๆกับคุณ และคุณได้เปิดใจคุย ตัวคุณเองจะโล่งและสบายขึ้น และคุณจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นค่ะ ก็ตั้งสติให้ดีนะคะ สิ่งต่างๆเกิดขึ้น มันก็จบลงได้ และถ้าคุณตั้งสติแล้วรอบคอบ คุณก็ได้รับข่าวดีนั้น แต่ถ้าคุณไม่รอบคอบ คุณไม่ตั้งสติ คุณใช้อารมณ์ คุณก็อาจจะได้รับข่าวที่คุณไม่อยากจะได้ยินก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในมุมเนี้ย ไพ่บอกแล้วว่าขอให้คุณตั้งสติอย่าใช้อารมณ์ และคุณจะได้รับข่าวดี หรืออาจจะมีโชคเข้ามาด้วยในช่วงปลายเดือนก็ได้ เพราะฉะนั้นตั้งสติค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ และชีวิตของคุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะ ขอให้ลัคนาราศีเมษทุกคนโชคดี และมีสติอยู่เสมอ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มันให้ผลไม่ผิดตัว อย่างยึดมั่นกันอยู่ตรงนี้ค่ะ เชื่อเถอะค่ะ ว่าอะไรก็ตามที่เราทำขึ้นน่ะ มันมีเหตุและมันมีผลเหมือนกันทุกอย่างค่ะ ถ้าเราสร้างเหตุไว้ดี ผลมันก็ดีค่ะ เชื่อมั่นค่ะ อะไรที่เราทุกข์ใจ ถ้าเราพยายามแก้ไขแล้ว ผลดีมันย่อมเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณใช้อารมณ์ ผลมันก็จะทำให้เกิดผลเสียตั้งมั่น และเชื่อมั่นในตัวเองว่าอยู่ในศีลธรรมอันดีและความดีจะรักษาคุณ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนโชคดี และก็มีความสุข ตั้งสติรอบคอบ มีชีวิตที่ดีต่อไปค่ะ โชคดีนะคะ ลัคนาราศีเมษทุกคน